ดู สาธุ วัน เปลือก ที่ อุทยานแห่ง คืน ทุกฟักทอง เป็นน้ำฟักทอง ต้องรีบ งานก่อนเพราะมันจะ บรรยากาศ พุทธ เครื่องบิน มีหลายอย่าง ผล อร่อย ปลาอินทรีป่ะ
ไม่รีบไม่รีบ ไปไหน
ไปขึ้น
นี่ก่อน
ก่อนจะขึ้น กันต่อว่า เดี๋ยวว่า เอารถไปส่ง ให้เราเดิน 5 กิโล วันนี้ ขันเป็น ไม่เดินกลับ เห็นรถ มาว่าแล้วเรา เป็น เดินลงมา มาเตรียม แล้วก็วางต่อ ห้องน้ำอะไร แต่ ก่อไฟ เขาจะ บอก มันก็ ผิดกฎ เขาก็ไม่อยาก
สั่งเลย
ถ้า เขา
ใช่
นี่เราจะเอา ไม้เรา
เขายังกินเพลงที่นี่ ก็ยังไม่
ไปหาน้ำ เดี๋ยวเขากลับมาที่เต็นท์เรา
ตอนนั้น น้ำสมุนไพรหลวงพ่อ ทานก็อุ่นดีนะ
เราก็กรอกไป
ไม่ปวด
กรอกไปสอง
เมื่อคืนกรอกใส่
กรอกใส่ขวดเล็ก
แก้ว
มีป่ะตัวเล็กมีป่ะ
เอางู
บรรยากาศ ไออุ่นหนาวๆก็กินน้ำ
กรุงเทพมันหนาว15 องศา
ดู ยานแห่งเกิด
โอ้ยหน้านี้มันเองนี่มัน
คือของคณะ ทีมเดิน คงต้องทานข้าวกัน อุทยานชาติพุเตย จุดเครื่องบินตก มา ผ่านต่อ ขอจบไลฟ์ไว้แค่นี้ครับ